เอาเลขติดไอ้เลขติดหมายความว่ายี่สิบสองงวดนี่มันสิพลาดแม่แม่สองงวดหรือสามงวดเลขติดนะ
โอ้ โอ้เอาครับอาการนมัสการครับปู่ครับ
เจริญพร
ครับผมตามแนวทางของปู่คำวัดป่าครับ เอฟ ซี ครับผมเอาอันขอถามปู่หนะครับปู่งวดที่แล้วมันเป็นอย่างคือพลาดปู่
โอ้ยมันนี่ไปจังใดมันก็ไปจังซั่นเพราะว่ามันคิดจังใดคือพระไปตัวทีตัวแดนเลยเพราะว่า
บ่เป็นปู่
ออกก็ ออกออกแล้วจ้อยเนาะ
เออคนโทรไปหาปู่หลายตีปู่เลยสับสนบ่
มันสิเป็นทำนองนั่นล่ะผมทง
เออผมก็ว่าอยู่เอ๊ะถ้าปู่รับโทรศัพท์หลายๆปุ๊บนี่ปู่สิสับสนละปู่สิเลขปู่สิบ่นิ่ง
เออ
มันผมแม่นอีหลีเด้อปู่ก็ก็ผมบ่อยากให้มีผู้ใดไปรบกวนปู่เพราะย่านปู่บ่นิ่งจิตปู่บ่นิ่งกันล่ะ
มันก็เลย เออ เพราะว่ามานิ่งมาโค้งสุดท้ายก็นิ่งโตเดียวละโตหกสี่ละ
เออมันมันก็บ่เข้าเนาะปู่เนาะแม่นที่
อ่าห้าหกสี่เก้าหกสี่ครับกับอ่าศูนย์ไอ้หนึ่งหกสี่นั่นล่ะมานิ่งไว้นะ
อ่า ครับผมอืมเออมันกับมันว่ามันกับพลาดครับครับครับปูปกติแล้วของปูนี่ปุ๊บนี่สีมีแค่สามหางมีแค่สามหางตั้งแต่คลิปแรกจนฮอดคลิปสุดท้ายก็มีแค่สามหางแค่นั้น
ครับ อ่า บ่มีนะบ่มีเอาเอาต่องวดในคลิปเดียวนี่เลย
บัดนี้ เออ ครับผมกับขั้นกับมีมีย้ำเนี่ยปูขั้นออกคลิปคลิปนี้ไปปุ๊บอีกยักซี่หามือผมก็สิโทรไปให้ปูย้ำเลขให้ว่าคักระบอตัวนี้เออแล้ว
เออ
ก็โค้งสุดท้ายอีกมันที่มีสามสามรอบเด้อปูเด้อ
มันบ่ถึงสี่หางดอกเอาแค่สองหาง
เอาสองหางบ่ปูอืม
อ่าแล้วก็ล่างก็สี่หางกันละ
ครับผมอืมปูปูเฮ็ดเฮ็ดไว้คักแล้วบ่ครับบัดนี้
แล้วให้แล้วเฮ็ดไว้รอรอไว้แล้ว
โอ้ครับผมอืม
อ่า
สามตัวสองหางเนาะปูเนาะ
เออเอาเลขเอาเอาเลขเอาเลขเอาเอาเลขติดไอ้เลขติดหมายความว่ายี่สิบสองงวดนี่มันสิพลาดแม่แม่สองงวดหรือสามงวดเลขติดนะ
โอ้เอาเอาเลขติดเอาชุดนี้ชุดที่ยี่สิบสองงวดพลาดแค่สองงวด
เออศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดเขียนไว้
สู่อันนี้เป็นยังปูนี่ที่เลขหลักบ่
ติดติดตลอด
โอเลขติดตลอดศูนย์หนึ่งสี่เจ็ด
ตลอดปีตลอดชาติแล้ว
ครับ
เออศูนย์หนึ่งสี่เจ็ด
ครับ
บัดนี้อ้าวสองชุดงวดนี้เด้อ
ครับผม
หกเอ้ยสี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่สองเจ็ด
เอา
อ่าอ่ามีเท่านั้นละ
สี่หนึ่งเจ็ดสี่สองเจ็ด
อ่าสี่สี่หนึ่งเจ็ดสี่สองเจ็ด
สอง
นี่ละ วันนี้ ล่างก็สองชุดเด้อ
ครับผม
แปดสอง
แปดสอง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
เออนั่นละมีเท่านั้นละ เอาตรงๆเลยล่ะบ่กลับเลยเรียกล่างก็ได้
อืมครับผม
นี่ก็แล้วแต่ ไอ้เนียนที่ สี่หนึ่งเจ็ดกับสี่สองเจ็ดเด้อ
โอ้คือว่าปูยับแต้มขึ้นแต้มหนึ่ง
จ้าจ้าแต่ว่าสี่หนึ่งหกกันไว้เนี่ย
ตัวกันไว้คือสี่หนึ่งหก ตัวนี้เน้นๆคักๆคือสี่หนึ่งเจ็ดบ่ปู
จ้า เออจ้าตัวเน้นเป็นสี่หนึ่งเจ็ดกับ สี่สองเจ็ดนี่ละ
ครับ
เออสองคู่นี่ละ
อืม
แต่ว่าสี่หนึ่งหกกันกันไว้เนี่ย
ครับ อ่า
เออ
ตัวเน้นตัวล่างนี่เท่าไรปู
แปดสองเลย
แปดสองตัวเดียว
อ่าแปดสองโอ้เลขล่างพลาดหวังแล้วหันเนาะ
ครับผม
โอ้ยฉันว่ามันมันเป็นเลขดังโอ้เลขไอ้พวกหลักแปดหลักเก้าบ่หันเนาะ
อืม มันบอกเกี่ยวก็เลขดังดอกปู ดังก็ออกคือเก่าเขาให้มันแม่น
เขาเอา
ขอให้เลขมันเข่าผมเฮ็ดจังไดมันก็เข่าคือเก่าปู
โอ้ไปสั้นๆละที
ครับผม แต่ว่าโอ้งวดนี้งวดนี้เอาคักๆแก้มือเด้อปูเด้องวดปีใหม่เด้อปู
โอ้ เออ
เห็นว่าล่ะเพราะว่าวันที่สองมกราคมนี่เป็นปีใหม่แล้วเป็น
บ่ผิดหวัง
เอ่อแก้มืองวดที่แล้วเนาะปูเนาะ
เออ
อืม โอ้
อืม
อืม
เอา มีตัวนั้นละ
เอา ได้แค่
เออ
เอ่อเน้นๆแค่สองหางเนาะปูเนาะ
ฮะ เออสี่กับสี่สองเจ็ดละตัวนี้เน้นเลย
ครับสี่หนึ่งเจ็ดสี่สองเจ็ด เลขล่างก็เน้นแปดสองตัวเดียว
เออ เออแปดสอง เออส่วนสี่หนึ่งหกสี่หนึ่งหกกันไว้นะ
ครับผม
ถ้ามันลง
โอ้ขามันลงแต้มหนึ่ง
จ้าถ้ามันลงจากหนึ่งกันไว้เลยสี่หนึ่งหก
ครับ
เออ
อืม
พอดี เอ่อช่วงบ่ายก็จะได้ไปบุระส่ง โยมเขา ในเมียมบุระ
โอ้ครับผมอืมแต่ว่าช่วงบ่ายปูก็ติดนิมนต์เนาะ
เออเออ
ครับอืม
อีกจะน้อยก็ไปทันละ
ครับ
เอาเท่านั้นเนาะพอไหวเนาะ
ครับผมอ่าขอขอบคุณปูหลายครับผม
สุขใจแต่สุขเลย ฝากอย่างแรงอยู่เย็นเป็นสุขเด้อยังพอไหวเด้อ
ครับสาธุสาธุครับผม
เออ
ครับ
เออ
อ้าวครับ เอฟ ซี ครับผมบัดนี้ปู่คำเนาะครับเนาะงวดที่แล้วกับปู่ก็ว่า ยอมรับว่าพลาดครับ เอฟ ซี ครับผมงวดนี้แก้มือใหม่ว่าสันว่า ต้อนรับปีใหม่ให้มาสามตัวแค่สองหางครับ เอฟ ซี ครับให้สองตัว มาสองหางแต่ว่า คือสิเป็น กันลดแต้มนะครับ เอฟ ซี ครับผมบอกง่ายๆว่ากันลดแต้มนะครับเนาะ เอาไปเบิ่งครับ เอฟ ซี ครับผม หนึ่งสี่หก ครับ อันนี้ที่จริงแล้ว ปู่เพิ่นคงสิให้สี่หนึ่งเจ็ดนี่แหละครับ เอฟ ซี ครับผม แต่เพิ่นว่ากันมันลดแต้ม ไปแต้มหนึ่งคือเป็นหนึ่งหกนะครับเนาะ อ่าแล้วก็กันขึ้นแต้มหนึ่งคือสี่สองเจ็ดจากหนึ่งเป็นสอง ครับ สี่หนึ่งหกสี่หนึ่งเจ็ด นะครับเนาะแล้วก็สี่สองเจ็ดครับส่วนสองตัวครับ เอฟ ซี ครับผม สองตัว นะครับเนาะแปดสอง ตัวเดียวตัวกันไว้คือ แปดหนึ่งครับ ตัวกันไว้นะครับเนาะ เลขหลักของปูมีศูนย์หนึ่ง สี่เจ็ด ปูก็เอาเลขเอาเลขหนึ่งสี่เจ็ดคิดว่าคงจะเป็นหนึ่งสี่เจ็ดมาใส่ตัวนี่แหละครับพี่ครับผม มีศูนย์มีหนึ่งมีสี่มีเจ็ด นะครับเนาะเลขติดครับเพราะว่า เพราะว่าเลขติดว่าสั่นครับ เอฟ ซี ครับ ล่างสองเม็ดแปดสอง แปดหนึ่งเน้นไปที่แปดสอง บนสามหาง สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งเจ็ดสี่สองเจ็ด ขั้นตัดเลนก็มีสี่หนึ่งสี่สองครับหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด ครับ เอฟ ซี ครับผม แล้วก็กันไว้คือ หนึ่งหกตัวเดียวครับ สำหรับปีใหม่ นะครับเนาะ วันที่สอง ครับ เอฟ ซี ครับผม มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับด้วยเขียนผิดอีกแล้วครับ เอฟ ซี ครับผมเอา เอา งวดประจำวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เอฟ ซี ครับผมปู่คำวัดป่านะครับเน้นให้ตาตองวดเลยครับ สี่หนึ่งเจ็ด สี่สองเจ็ดครับ เอฟ ซี ครับผมสองตัว แปดสองแปดหนึ่ง เน้นแปดสองครับ สี่หนึ่งหกสี่หนึ่งเจ็ดสี่สองเจ็ดตัวเน้นคือสี่หนึ่งเจ็ดกับสี่สองเจ็ดนะครับด้วย เอฟ ซี ครับผม อ้าว โชคดีปีใหม่ครับ เอฟ ซี ครับผม ปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปดนี่ขอให้ เอฟ ซี จงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสุดทุกอย่างให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะขอจบไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับผม